DIY ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ท่านผู้ชมทุกท่านมาแก้ไข เครื่องดูดฝุ่นของ HITACHI 1800 วัตต์ง่ายๆด้วยตัวเองครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าไอ้เครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้มีปัญหา ยังไงอาการเป็นยังไงครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆครับผม เดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กกันดูก่อนครับผม นี่ครับอาการครับ เปิดไม่ติด เปิดไม่ติดนะครับนี่ ครับ เปิดไม่ติดครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะดูว่ามันเป็นอะไรครับผม โอเคครับ
ครับ <coughs> อันดับแรกเราก็ถอดกรองของเครื่องดูดฝุ่นออกก่อนนะครับผม โดยใช้นิ้วหัวแม่มือกดแล้วก็ดึงขึ้นด้านบนครับ ต่อไปเราก็จะขัน สกรูออก ด้านล่างเครื่องดูดฝุ่น ซึ่งมีสกรู อยู่ 4 ตัว โดยใช้ไขควงแฉกขันออกนะครับ ต่อไปเราก็พลิกด้านบนขึ้นแล้วก็ขันสกรูออกอีก 2 ตัวด้านบนครับ พอขันออกเสร็จเราก็ แกะ ฝาครอบด้านบนของเครื่องดูดฝุ่นออก ครับ <coughs> พอแกะออกแล้วก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้ครับ อันดับแรกให้เราเช็คสวิตช์ก่อนเลยครับ <coughs> ว่าสวิตช์ถึงกันหรือไม่ โดยใช้ ดิจิตอลมัลติมิเตอร์เป็นตัววัดครับ วัดสายสีดำ กับสายเส้นสีขาวที่เข้า เทอร์โมสตัท โดยตั้งย่านวัดไปที่ย่านโอห์ม หรือว่าตั้งย่านวัดไปที่ความต่อเนื่องก็ได้ครับ แต่ในที่นี้ผมจะตั้งย่านโอห์มนะครับ นี่ตั้งไว้ที่ 600 โอห์ม แล้วก็วัดดูว่าสวิตช์ถึงกันหรือไม่ ครับแล้วก็ลองกดสวิตช์ดูครับ กดสวิตช์ไปด้วยแล้วก็วัดไปด้วยว่า หน้าสัมผัสสวิตช์ถึงกันหรือไม่ นี่ครับ ได้ประมาณ 0.2 แสดงว่าสวิตช์ใช้ได้ <coughs> ต่อมาเราก็มาวัดที่ เทอร์โมสตัทครับผม ว่าเทอร์โมสตัทถึงกันหรือไม่ วัดเทอร์โมสตัทได้ 0.2 แสดงว่าเทอร์โมสตัทไม่เสียนะครับ ต่อจากเทอร์โมสตัทเราก็จะมาวัดฟิวส์หลอดแก้วดู ว่าฟิวส์หลอดแก้วขาดหรือไม่ นี่นะครับวัดฟิวส์หลอดแก้วคือ ไม่ขึ้นเลยนะครับ ถ้าไม่ขึ้นลักษณะนี้แสดงว่าฟิวส์ขาด เราก็ต้องไปหาสาเหตุว่าฟิวส์ ขาดเพราะสาเหตุอะไร ถ้าฟิวส์ขาดก็คือกระแสเกิน ไม่กระแสเกินก็ short circuit short circuit แล้วทำให้กระแสเกินครับ <coughs> เราก็วัดต่อไปครับ ที่สายเข้าไปที่สาย ไฟของโลปลั๊กของ เครื่องดูดฝุ่นครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดปลั๊กดูว่า สายปลั๊กขาดหรือว่าช็อตกันหรือไม่ จึงทำให้ฟิวส์ขาดครับผม ก็สายหนึ่งคีบไปที่สายที่เข้าโลปลั๊กสายสีดำ สายมิเตอร์เส้นสีแดงก็มาจิ้มที่ปลั๊ก วัดได้ 0.4 โอห์ม แสดงว่า สายเส้นหนึ่งของ สายปลั๊กไม่ขาด แล้วก็ลองวัดเส้นสีแดงดูบ้างครับ นี่เส้นสีแดงก็ขึ้น เส้นสีแดงก็ได้ประมาณ 0.7 0.6 โอห์ม แสดงว่า สายปลั๊กไม่ขาด สายปลั๊กไม่ขาดไม่ช็อต เราก็จะไปวัดต่อที่ มอเตอร์ vacuum หรือมอเตอร์ของเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองครับ แล้วก็มาตรวจสอบต่อที่มอเตอร์ของเครื่องดูดฝุ่น โดยอันดับแรกเราจะลองถอดแปรงถ่านออกดูว่าแปรงถ่าน หมดหรือไม่ ก็ไขควงแฉกขันออกมาครับ แล้วก็ลองดึงออกมาตรวจสอบว่าแปรงถ่านหมดหรือว่าหักหรือไม่ ก็ถอดออกมาดูครับ นี่นะครับ เหลือยาวเลยครับ แปรงถ่านก็ปกติครับ ไม่หมดแล้วก็ไม่หักด้วย ก็ ใส่กลับไปที่เดิม แล้วก็ตรวจสอบแปรงถ่านอีกด้านหนึ่งครับ <coughs> โดยทำเหมือนเดิมครับ เอาไขควงแฉกขันแปรงถ่านถอดออกมาเช็คดูว่า มันหมดหรือว่ามันหักหรือไม่ <coughs> นี่ก็ยาวปกติไม่หมดแล้วก็ไม่หักครับผม ถ้าอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ แล้วเราก็ต้องไล่ต่อว่าทำไมฟิวส์ถึงขาด ไล่ต่อว่ามันช็อต ตรงไหน ครับ <coughs> ในที่นี้ผมจะลอง ต่อตรงมอเตอร์ดูครับ ต่อตรงมอเตอร์ vacuum ดูว่า มอเตอร์ vacuum มีการทำงานไหม ถ้าเกิดว่าทำงานแล้วมีไฟ กระชากแป๊บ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 ออกที่ทุ่น หรือว่าซี่คอมมิวแสดงว่า ซี่คอมมิว หรือว่าขดลวดเกิดการช็อต turn เมื่อเกิดการช็อต turn ฟิวส์ก็จะขาด แสดงว่า เราต้องเปลี่ยนมอเตอร์ vacuum ใหม่ <coughs> หรือว่าเราต้องไปแก้ไขที่ ซี่คอมมิวหรือว่า ขดลวดของ โรเตอร์ แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาคลิปแอมคีบดูว่า มอเตอร์ vacuum ลูกนี้กินกระแสเกินไหม เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ไฟแลบเลยเห็นไหมครับแล้วสังเกตที่คลิปแอม สังเกตที่คลิปแอมนะครับ ขึ้นไป 30 แอมป์หรือว่า 29 แอมป์ ซึ่งมอเตอร์ตัวเล็กขนาดนี้ ไม่สามารถ ที่จะกินไฟได้ถึง 30 แอมป์แน่นอนครับ แสดงว่า มอเตอร์ vacuum มีการช็อต ให้เราหามอเตอร์ vacuum มาเปลี่ยนใหม่ครับ <coughs> นี่ผมก็ได้ <coughs> หามอเตอร์ vacuum มาเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะลอง สตาร์ทมอเตอร์ vacuum ตัวใหม่ให้ท่านผู้ชมดูครับ แล้วก็จะลองคีบกระแสให้ท่านผู้ชมดูด้วยว่า มอเตอร์ ขนาดไม่กี่วัตต์ ตัวนี้มันกินกระแสที่เท่าไหร่ นี่ครับ กินกระแสแค่ 0.3 แอมป์ครับ แต่ว่ามอเตอร์ตัวนี้ตัวที่มันช็อต กินไปที่ 30 แอมป์ ฟิวส์ 10 ฟิวส์หลอดแก้ว 10 แอมป์เราก็เลยขาดครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเปลี่ยนมอเตอร์ vacuum กัน แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีเวลาก็ไปแก้ที่ ตัวมอเตอร์ก็ได้ครับ แต่ผมสะดวกที่จะเปลี่ยนครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา ที่จะมานั่งแงะแล้วก็แก้ไข มอเตอร์ vacuum ครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนมอเตอร์ vacuum ลูกใหม่เข้าไปเลย โดยผมจะใส่ เป็นกระบอกฟิวส์เข้าไปแทนฟิวส์หลอดแก้วครับ เวลาฟิวส์ขาด ผมก็จะได้เปลี่ยนฟิวส์ได้ง่ายครับผม นี่ใส่กระบอกฟิวส์เข้าไปแทนครับ แล้วก็ใส่ฟิวส์เข้าไปลักษณะอย่างนี้ครับผม ก็จะง่ายในการ ซ่อม ครั้งต่อไปครับ ถ้าเกิดว่าทุ่นช็อตหรือว่าอะไรช็อตแล้วก็ ไม่ต้องบัดกรีครับผม ก็ต่อกลับไปเหมือนเดิม ต่อสายไฟกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่ท่อหดบัดกรีอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ประกอบเข้าอย่างเดิมครับ ก็บัดกรีเสร็จแล้วก็ใส่ท่อหด แล้วก็ลน เอาไฟแช็กลนท่อหดให้เรียบร้อยครับผม ครับก็ประกอบกลับไปที่เดิม ตอนประกอบจังหวะนี้ก็ต้องให้ ตรง กด ล้อของไอ้ สายปลั๊กให้ตรงนะครับ ถ้าเกิดว่า มันไม่ตรงมันก็จะดึงแล้วก็กด ปลั๊กจะไม่หมุนกลับเข้าที่เดิมครับผม เพราะว่าผมก็ ครั้งแรกๆก็ประกอบอยู่หลายรอบเหมือนกันครับ ก็แกะเข้าแกะออก นึกว่าเป็นอะไรที่แท้ ตัวกด สายปลั๊กมันไม่ตรง มันก็เลยทำให้เวลากดปลั๊กปลั๊กไม่ดูดเข้าที่เดิม ก็บอกท่านผู้ชมไว้ครับ ไม่อยากให้เสียเวลาครับผม ก็ดูให้มันตรงแล้วก็ประกอบ
ไอตัวเนี้ย10 ตัว 20 ตัว
ก็ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองกันครับ
โอเค เทสดูสิ ยังไง
นี่ครับผม ใช้งานได้ปกติครับ ใช้งานได้แรงปกติ
ดูดดูสิ
เดี๋ยวเราใส่กรองแล้วเราลองดูดดู ครับนี่ครับ แรงปกติใช้งานได้ปกติครับ นี่ลองดูดกระดาษดูครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สรุปว่าฟิวส์ขาดเกิดจาก มอเตอร์ vacuum short circuit ก็หามอเตอร์ vacuum มาเปลี่ยนใหม่ครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ ช่อง Aesdy DIY ด้วยครับ ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ